ขึ้นไปเลย
เห็นอยู่มันอยู่
เออเป็นหยังคือขึ้นบ่ได้เลยสูงกว่านี้ก็ขึ้นได้เลย
อืม
บ่ได้หนักได้ค่าได้เลย
ครับปู่
หอขึ้นไปคือก็ได้
อืม
เออเคยเห็นบ่เคยเห็นเตาเหาะบ่
บ่เคยครับปู่ สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีคร
ค่ะหวัดดีค่ะหวัดัดีค่ะสุผู้สุคนเนาะมันมีต้นบักขามน้อย
บ ครับ
FC เพิ่นนั่นฝากมาค่ะเพิ่นถือ
FC รวมมานำเนาะครับเนาะ
เอาประกาศไป
เพิ่นถือรอบดึก
มันจะออกไป
อ่า
ก็ได้หลายผู้หลายคนนะครับเนาะ
แล้วก็
ค่ะมื้อนี้ก็ได้หมดมื้ออยู่ค่ะก็มีผู้ได้เนาะค่ะมีผู้โชคดี หลายผู้หลายคนเนาะค่ะ อันได้จังๆเลยมัน84 48
<laughs>
48เนาะค่ะ
กับบ้านเลขที่
ครับ
70บอกเอกอยู่ช่วงบ่ายๆกลับมาพอดีไปซื้อกระเบื้อง
ครับ
ปู่ก็บอกว่า
ที่เป็นปู่ให้โชค
ให้อิหยังก็เพิ่นบอก14มีบ่ออกบ่
มีกะ41นี่ค่ะแม่
โอ
เป็น 14นะ
ก็ผมจอดรถปั๊บเลยออกเลยผมก็ถึง
้
ปู่บอกว่าเลขรถบักเสียเอกตกท้าย
นั่นล่ะบอกว่าเอารถเสี่ยเอกเด้อซั่นไปซื้อกระเบื้องมาให้นะ
ครับ
กับบ้านเลขที่ว่าซั่น กะวันก็ถามแม่อยู่
ถามทุกรอบค่ะบอก FC สุดรอบ
<laughs> เพิ่นได้บ่ล่ะอืม
ได้ค่ะได้เพิ่นได้นำอยู่ค่ะ
ค่ะก็นี่ล่ะค่ะเพิ่นก็มีโชคเนาะค่ะผู้เพิ่นติดตามตามคลิปเนาะค่ะก็ได้โชคได้หมานแต่ว่าบ่ได้หลายเนาะค่ะมันเพราะว่ามันออกดู๋ <laughs> มันก็คือว่าล่ะเราก็เล่นเทื่อเล็กเทื่อน้อยเอาเนาะค่ะพอได้ลุ้น ค่ะพอได้ลุ้นพอหอมปากหอมคอหมื่นสองหมื่นไปจั่งซั้นล่ะ
<laughs>
<laughs>
ว่าเป็นตาซังเนาะ
12,000
<laughs> ยิ้มก็บ่ซื้อหลายเดะล่ะ
เนี่ยค่ะปู่ก็บอก 70ก็ออก
ครับผม
ยิ้มก็ซื้อ10 บาทเลยก็ได้สามตัวตรง
70 ตรงๆ
ครับผม
เจ๊เอก
ครับ
แม่นบ่ 406
ผมก็ได้สามตัวตรงเมื่อกี้
ครับ
เออเอกก็ได้สามตัวตรง
ครับยิ้มได้
อิหยังก็เอกตัวเจ็ด
97
970ครับ
ยิ้มได้406ครับผม
น่าน เออยิ้มได้406เอกได้ 970
ครับ
ครับพอดีเห็นปู่เต่าย่างอ้อมบ้านก็เลย
ครับผม
เพราะ
เล่น
ครับ
ว่า เลขมื้อนี้วนเวียนออกเนาะค่ะสังเกตเบิ่งเด้อค่ะบ้านเลขที่หอปู่98เนาะค่ะ
<laughs>
ครับผม
98ก็ออกเนาะวัน
ค่ะแม่
แล้วก็พร้อมกับรถเนาะค่ะรถ48 28เนาะค่ะ
แล้วก็ของเอก
เออของเอก 41 อีก
สามตัวสามตัวสามเทื่อ
อืม ให้ว่าออกหมดแล้วก็ ให้ว่าของยิ้มออกก่อนหมู่คือปู่ว่าไปก่อน
แม่นค่ะ
ครับผม
หมู่
406
นั่น
เพิ่นได้ร้อยจิ้มได้ได้
อืม
บัดนี้ก็สิเหลือตัวนี้เด้อค่ะ91กับ90เนาะค่ะ
ครับ
ครับ
1910กลับล่ะค่ะ 1910 40อย่าลืม
จิ้มด่วนพี่น้อง ครับผม
<laughs> เสี่ยงโชคเบิ่งเนาะค่ะหาปู่ให้ตั้งแต่มื้อนี้ปู่พญาเต่ามามื้อนี้คน วันรู้สึกว่าได้ทุกรอบเนาะค่ะ
ครับมีโชคครับ
ครับผม
ค่ะก็มีโชค
เสี่ยเอกเงินแสนแตกเลยครับ
แสดงว่าปู่สิให้โชคใหญ่เราเนาะค่ะ
<laughs>
ครับ
แต่ว่า
ครับผม
เลขวันที่16เนาะค่ะรัฐบาลเนาะค่ะไปหยิบไปจับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะเด้อ570เนาะค่ะ
เอาดีค่ะ
ครับผม
570คือไปหยิบไปจับไว้แม่ครูก็หยิบจับ เลขบ้านไว้เนาะอยู่เนาะค่ะ
ครับผม
อันนี้คือคุณชาติชายถวายน้ำเนาะค่ะ
ครับ
ถวายปู่ตาเนาะค่ะ10,000 บาทพร้อมกับพวงมาลัย500แล้วก็เพิ่มน้ำ300แพ็คที่วัน
ค่ะ
ค่ะเป็นเงิน 9,000 บาทเนาะ
ตอนแรกเพิ่นโอนมา 1,500
อืมอ๋อค่ะ
เพิ่นเลยโอนมาเพิ่มอีกค่ะ
สาธุสาธุนะคะขอให้คุณชาติชายสุขภาพแข็งแรงขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเด้อค่ะเด้อสาธุ
สาธุสาธุครับผม สาธุ
สาธุ
ค่ะ
สาธุ
สาธุครับ
ร่วมบุญนำกันตลอดเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะบ่เคยขาดเพิ่นก็ร่วมมาทุกงวดเนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็ FC หลายผู้หลายคนเนาะค่ะเพิ่นก็ร่วมบุญมา ค่ะผ่านลางเทื่อถูกเพิ่นว่าถูกอยู่บ่ถูกหลาย ปิดเสียงโทรศัพท์ ถูกอยู่บ่ถูกหลายจั่งซี้น่ะค่ะเพิ่นก็เลยอันนั้น ลืมขึ้นหอมันลืมปิดเสียง
ครับ
ค่ะมันเสียงรบกวนเนาะค่ะ
ครับผม
อันนี้ชาติชายถวายน้ำค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะ FC หลายผู้หลายคนร่วมบุญมา ถึงทั้งยิ้มทั้งเอกทั้งวันเนาะค่ะทั้งเจแตงโมทั้งแม่ครูนำเนาะค่ะ กลับไปเรื่อยๆค่ะสะสมสร้างบุญเข้าไปคือปู่ว่านั่นล่ะเฮาเฮ็ดไปนำเบิกไปนำใช้ไปนำคันเฮามีแต่ใช้มีแต่เฮาบ่กินบ่ทานมันก็บ่ได้คือปู่ว่านั่นล่ะค่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะค่ะบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่ค่ะผู้ใดอยากจิ้มท่าน
ครับ
<laughs>
ค่ะ
ครับผม
เออ พญานาคงอกแงกงอกแงกอีกแล้ว
สาธุสาธุปู่
เออมาเลยว่ากันเอออ้าวคารวะเรียบร้อยเนาะ เออขันมา นิมนต์ปู่ตาปู่คือพระค้าปู่พุ่มปู่บุญคุณเจ้าคือเจ้าทั้งเจ้าบ้านเจ้าช่องสักการะบูชาถือไผ่คือว่า มือนี้เป็นมือฉันวันดีวันนี้เป็นวันที่8ใช่ไหม
จ้า
ครับ
เอา
ปู่
ผม
พญาเต่างอยบ่
ครับ
เป็นหยังจังว่าเต่างอยเออเป็นงอยขึ้นทุกทั้งข้างบ้านเนาะ
ครับปู่
<laughs>
จังไรจังมาถือดื้อเถอะ บ่เฒ่าเด้อคือโชว์ฝีมือให้เบิ่งว่าค่ะ
อ่านปู่
บ้านเจ้าของบ่เฒ่าเด้อ
อ่านปู่พญานาคปู่ก็ขึ้นไปได้เสยไหมปู่
ว่าหยังว่าขึ้นไปง้อยถือว่า
ครับขึ้นไปได้
เห็นอยู่มันดู
เออเป็นหยังคือขึ้นบ่ได้เลยสูงกว่านี้ก็ขึ้นได้เลย
<laughs>
อืม บ่ได้งากได้ค่าได้เลย
ครับปู่
หอขึ้นไปคือขนาดคือ
อืม <laughs>
เคยเห็นบ่เคยเห็นเตาหอบ่
<laughs> บ่เคยครับปู่
ชูกูว่าเตาหอกูว่าเป็นเตากูว่าเป็นเก้าหาเด้อผ่านว่า หอเป็นหาเด้อเนาะชู เตาเป็นเกิดเนาะชูเนาะผ่านว่าเด้อผู้ละคนคิดได้เนาะ
ครับ
คิดได้ กูก็ว่ากันข้างหลังผ่านว่านะ อ้าวว่ายังไง ใครมีอะไร
อืม
ค่ะใช่ถวายน้ำบ่ โอ้อ้าวให้ค่ะใช่ ถวายน้ำสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาอายุวันนะสุขภาระ เจริญเจริญเฮงเฮงแล้วก็รวยๆกิจการงานเจริญก้าวหน้า เฮ็ดมาเรื่อยๆสั่งสะสมบุญน้ำไม้คู่มาตลอด บ่จักเป็นหินบ่จักเป็นหนังบ่จักปัจจุปัจจัยรวมทางข้าวกูเว้งเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
คุณนางบอกอสาราทางบุญทางกุศลไปเรื่อยๆเนาะ ค่ะใช่ อีพอ หัวนี่ให้ทำยังไงลูกชาติชาย จะได้ทำเท้ากูเบ่งด้วย รุ่นไหนพ่อรุ่นไหนว่าทางว่าก็คือเรื่อง
ครับปู่
เสียงว่าคือหมูเนาะ
เสียงรอนบ่ครับ
หวานรอเนาะเสียงรอ
ครับ
แต่จะดูจริงนะพ่อ ว่าทางว่าไหนเรื่อง
ครับ
ชาชายถวายน้ำรู้ไหมงวดนี้จะได้ช่างเท้ากูเองรุ่นไหนรู้ไหม
เนื้อแท่งเกิน
ไม่พกหูสักคนว่าเลย
อืมจ้าปู่
เท้ากูเวง คือได้ช่างรุ่นที่สองรุ่นที่สองแล้วลูกเด้อ
ครับ
รุ่นที่สอง
ท้าวกูเวงรุ่นสองฉายาท้าวกูเวง902คุณน่ะ ฉายาท้าวกูเวง902ฉายาเนาะ
ครับปู่
ฉายาท้าวกูเวง902 902ว่าค่ะ เขียนไว้ก็ยืมหางไม่ยืมวะ
902ครับปู่
มาบ่คือหมูนะมาแปลกๆเนาะ
ครับ ข้าวกูเวียน902
902ท้าวกูเวง เพราะว่าถ้าใช่ว่า คือจังไรจะได้สร้างรุ่นไหนพ่อรุ่น902 902 เข้าใจไหมลูก
902 ครับปู่
จำเอาเด้อ
ครับ
อย่าจำผิดอย่าจำผิด ให้ข้าใช้มือโขกมือหลังมือโขกมือหมาอายุวันนะสุขภาระมือหึงแล้วก็รวยๆตลอดไปนะลูกนะ ถวายน้ำเรียบร้อยเนาะ
จ้า
อันนี้เอฟซีผ่านทางนางแตงโม แตงโมพารวย เมื่อนี่คือพารวยว่าพอว่าค่ะ
ค่ะปู่
เป็นหยังคือบ่ร่ำบ่รวยขั้นคือนั่น
ค่ะปู่
ยักไปคือหลายเด้ออีนางแตงโม มือแรกน่ะหูจักว่ายักไปคือหลาย
ซื้อ
ข้าคือเก้าสิบ
ซื้อ90ติปู่
คือข้างล่างหลายยักไปคือหลวงคือหลายมันเปลืองเงิน
ครับปู่
ค่ะปู่
ขั้นคือได้ก็ได้ขั้นบ่ได้ก็ได้คือเก่า
ค่ะปู่
คือแค่90ก็โอเคแล้วเด้อโอเคแล้วเด้อ
คันได้ไฟเขียวหมู่เทียอยู่ปู่แตงโม
เมื่อจะไฟแดงเนาะ
ครับได้ไฟแดง
พากับบ่ได้ตำรวจคือจับ ต้องรอ
<laughs> ครับปู่
ไฟรอ
ไฟรอ
อย่ายื้อไฟฉ่มก็ว่าแม่นบ่
อย่าไฟสมโอ้ไฟรอไฟสม
เอาเดี๋ยวก็ได้ ร
<laughs> โอ้ปู่คือสมัยท่านสมัยเนาะ
อ ไฟฉ่มตัวไฟรอเนาะ
เออ ครับครับโอ
เดี๋ยว้ก็เป๊ะเดี๋ยวก็เป๊ะเนาะ
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็เขียวเดี๋ยวก็ได้ไปบ่ปู่
หมาลูกหลานโชคหมานร่ำรวยคือผู้คือคนแล้วลูกเด้อห่วมคือห่วมข้างไป อ้าวเดี๋ยวของใคร
อันแตงโมคือเก่าละปู่
อันนี้แตงโมขอคารวะอีกพ่อเอ๋ยทำไมมันถึงเหี่ยวทำไมมันถึงย่นเพราะว่ามันไม่ยังไม่หมายเหมือนเพื่อน
<laughs>
มือแรงก็หมายนะแตงโมนะเอา90ก็พอนะ
ค่ะปู่
เอา90 90พอท่านออกได้90มันถือมาเร็วๆนี่
แค่นี้
มันจะมาเร็วๆนี่เด้ออีนั้นแตงโมเด้อ
FC ค่ะปู่
ของยิ้มครับ
เดี๋ยวมันออกแล้วปู
อันนี้ ร่วมบุญ
ของยิ้ม
ร่วมบุญออกของยิ้ม
กับปู่ตาบอก
ครับผม
ของยืมพร้อมครอบครัวยืมได้ 3ตัวคุณนี่อีพอว่ะ
สะสมบุญน้ำปู ครับผม ครับปู
ขออีกจักรอบได้พอแค่คือใบไม้ก็หนึ่งแขนก็หนึ่งได้พอปิดตึ๊บปิดตึ๊บนี่คือว่า
<laughs> ครับปู
เอาก็คือยืมสัญญากันบ่
สัญญาครับปู
ใต้ต้นบักขามบ่
ครับผม
สัญญาใต้ต้นบักขาม90 90โอเคไหม
โอเคครับ
เนาะอยากเบิ้งต้นบักขามยืม
ครับผม สาธุปูเอาเลยแยกให้จัดให้เด้อ
คือต้นจังไหน
ครับปู
นะ คือเบิ้งต้นบักขามเนาะ
ครับปู
จัดเด้อยืมจัดเด้อแค่นั้นคือใต้ต้นบักขามนะ
ครับปู
โอเคเนาะ
ครับผม
มือโขกมือหลับมือโขกมือหวานสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อหึงหึงรวย
สาธุสาธุปู
ได้เยอะเนาะ วันนี้เขาผู้ใดหมดจัง
จ้าปู FC จ้ะของต้นมะขามจ้ะปู
อันนี้เอฟคือชื่อว่าคุณวราบ่
จ้า
นางคุณวราวงจำป่าพร้อมต้นมะขามใช่ไหม
ครับครับ
จ้า
ให้มือโขกมือหลับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมา กิจการงานเจริญก้าวหน้าหึงหึงแล้วรวยรวยนะลูกนะ
อ่า
นางสาวกุลวรา ให้มือโขกมือหลับมือโขกมือไม้อย่าลืมนะ90นะ อย่าลืม90รู้จักปะ สัญญาไก่ไก่ต้นบักขาม 90
90
มันก็เก้าคลิปไปไหนได้ละต้นบักขามมาบ่อีนั่ง
ครับปู
แม่น
ก็ก่อน
แม่นจ้ะปู่
ได้คือเก่าได้แต่ว่าท่านไหนหรอก จึงเอาจึงเอาจนจึงหลงพวกเราคนได้คือเก่า เป็นตะนางเนาะ
ครับปู
กึ้มคือจังไดเงื้อมากึ้ม
ครับ
นี่แหละเขาเอิ้นเงินเทวดา บ่ตั้งใจนะเนี่ยว่าค่ะ
ปูสุกใส่นะ
คุ้มโลกปานใดก็บ่ออก
ครับ
ตัดสินใจเอาโลดว่าค่ะ กูปวดหัวว่าค่ะ
ได้เงินเสยมาปู
หากกูคือโรคกันนั่งฆ่าตัวนึงกูเอาโลดไปว่าค่ะ ตัดสินใจบ่เชื่อไปเบิ่งเด้อว่ามันความพอบ่
จ้า
ได้ถือมาคือ
แม่นจ้ะปู่
ไปแต่คืออย่างนั้นเลย
ครับปู
มือแรกสิกึมคืออยู่บ่เนาะว่าค่ะนี่ว่า ได้บ่เนาะเงินเทวดาพันว่าอยู่จะกึม
ครับปู
พญาเต่าเขาบ้านหมานคือว่า
ครับมานครับ
หมานได้กึม
ครับ
รอบดึกกับมือว่ะ
มีครับปู
หมายพญาเต่าสิไปกินหยังเนาะมือแรกเนาะเบิ่งก็เด้อ
ครับมีรอบเด้อ
พญาเต่าคือสิบ่กินก้อยหรือคือพอ เนาะ
ครับ
ลูกเอากล้วยให้กินก็บ่กิน
บ่กินก็ของบ่อยากเนาะ
บ่อยาก
น้ำก็บ่กินจ้ะปู่
บ่กินกินให้อยากของบ่อยากเนาะ เพิ่นอยากสิหากินเองดอกเพิ่นว่า
อยากเป๊กบ่ปู่
บ่อยากให้งงให้งางน้ำดอกเป๊กบ่ทันได้เขาพันขาว่าค่ะ หูจักว่าแนวอยากได้
จ้าปู่
ได้ปู
อยากได้สอยข้อทองคำ
อ้าวผู้ใดสิเป็น
แนวอยากได้
ผู้ใดสิถวาย
สมว่าแม่นเหลียวเบิ่งแต่สุกเสียเอก
พญาเต่าเฮ็ดจังได๋หักข้อหัวเข่าเสือไปไว้ใช่
ด้วยหดเขาที่จังได๋
หดเขาไว้ในดอง
เฮ็ดจังได๋ล่ะว่าคืออยากได้แนวบ่แม่น มึงสิเอากล้องแขนกล้องขาบ่
ก็สิหดเขาเนี่ย
แต่คือหัวเข่าอีกหัวออกอีก ได้นำหาพญาเต่าหัวคืนอยู่จังมันอยากเช่าเอาแนวมัน เอาฟางจังถือมา ได้ก็อยากหาได้ได้ไป อึกษาบักเขืออื่น ฉันเข้าใจอยากใช้ร่องเมืองว่าค่ะ มันจะเหลืองอารามบ่ว่าค่ะ
ครับ
อืม
บ่เชื่อใครให้ใช้ร่องเมืองเด้อ
ครับ
นางว่ะพญาเต่าก็อยากมีสอยใช้คือบ้านคือเมืองเขาว่า
ครับปู
ไอ้ยิ้มสิบ่จักปู่ตั้งใส่สวย
อืม
ถูกว่าถอยเป็นหยังคือ กูว่าถอยเป็นชีได้ถูก
อืม
กูว่าเต่าเป็นเกลือ
<laughs>
ขั้นบอกเกลือชีกับเก้าชีได้ถูกกูว่า กูคิดว่าจะได้นั่งก็ก้อยว่าน่ะ มือแรง พญาเต่าถือให้โชคคือเหรอ 2 ทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่งบ่ปู
เพิ่นว่าบ่ไปไสหรอกบ่ต้องกังวล บ่ได้หนีไปไสอ้อมบ้านหลังนี้นะว่าซั่นว่า
อ้อมบ้านหลังนี้
มือแรงก็บ่ไปไส
ครับปู
บ่ออกไปไสถึงอยู่ในนี่ในนี่ในนี่
ครับ
อืม
มือแรงก็ได้ อีร่างหลาว่าคือก็ได้คือได้นอนบาดนี่ว่าค่ะ ถือว่าได้ไล่คุบเตามาคือว่าค่ะ หมากะเห่าพ่อหมาว่า
จ้าปู่
ว่ามือได้ถือปิดปากมันเหมือนกับหมา เห่าดีนะ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอหมดแล้ว
เดี๋ยวเอาไม้ฟาด
เดี๋ยวเจอปูเนาะปู
ว่าพองานไปบาดเดียวแรงหนีหมด
<laughs>
เด่นก็ไผบ่เด่นเนาะมาเห่ามาหอนหยังอยู่นี่
ตื่นความร้อนบ่ปู
หมายร่องเบิ่งแล้วอยู่เครื่องเรื่องอยู่เขาว่ามันธรรมดาเด้มันเอียงเนาะเขาเอียงมาถูแท้ผักคือว่า
<laughs>
เนาะ
ครับผม
เขาหกศอกเนาะ
เสาหกศอก
สองหกศอก
ร่องเบิ่งกันแล้วคนหกศอกรุ่นหกศอกเนาะ หมาบ่ย่านกับมันลูกไปบ่ว่าแต่หมาคนก็หงายหลังเลย ใครเห็นความรอพอแล้วแม่นบ่
ครับปู
เสาหกศอก
มาเป็นจังคือเอาจังคือ
ยังไง
มื้อนี้พญาเต่ามาให้โชคให้หมาให้โชคให้ราบเนาะ
ครับปู
ให้ลูกหลานได้คือได้สั่งมาคารวะเจ้าของสถานที่เรียบร้อย ขอเดินตะเวนได้ไหมวะค่ะ อยากตะเวนเลยว่าท่านครึ่งแต่คือร้อยเบิ่งอีกหรือว่าค่ะ
ลูกจับมากกับ
ว่าท่านไปหลังบ้านอยู่ไหมวะค่ะ
วนไปทางเก่า
คือย่างไปหลังบ้านคือไปอ้อมบ้านดูนะ
ค่ะ ค่ะยังลงไปหลังบ้านอีหลีนะปูวนเรา
วนหน้าวนหลังอยู่
ปูสิเขาฮอดครัว
ย่างไปหลังบ้าน
เพิ่นอยากเบิ่งบริเวณบ้านบริเวณที่
แม่นจ้ะปู่
งางเบิ่งสำรวจตรวจตาเบิ่งตัว
ครับผม ครับ สะออนหลายนะปู
ว่ามือพิษภัยมืออันตรายบ่
โอ
เพิ่นก็ช่วยขจัดปัดเป่าออกไปบ่ฮู้จักหยังเรื่องหงอชั่วโมง้
้ โอ ครับบ่รู้จักละปู
<laughs>
คือว่าเอาเจ้าเลยเจ้าเบื่อเนาะ
ครับ
บ่ฮู้จักของดีของขำของคู่
นี่นะ
มาคือไรเนาะ ก็คือให้บอกคู่อย่าง
ไป ไปหานางน้อยแน่นางน้อยก็อุ้มปูออกมาแล้วปู
มาคือไรไปหนาเนาะ
ครับ
คือได้รู้ดอกเพิ่นสิให้โชคคือดอกขึ้นว่าก็ได้
นี่
สาธุสาธุครับ
มือวัดคือ 16เพิ่นว่าให้โชคเราได้
ขี่ก่อนบ่
ครับ
เพิ่นให้โชคเราได้
แม่นจ้ะปู่ขี่ใส่ฮอดบ้าน
ร่องเบิ่งค่ะ เพิ่นให้โชคเนาะ
ครับ
แต่มาขี่ขึ้นเฮือนเนาะ
แม่นจ้ะปู่
โอ
ป้กติคือเลยมาเข็นขี่เต่า
แม่นจ้ะปู่บ่เห็นจ้าบ่เห็นเคยเห็นจักเที่ย
แม่งบอก แสดงว่าจะหมาน จะมีโชคมีราภนะลูกนะ
ก่อนบ่ใหญ่เด้ปู่
ได้กันตัว
จ้า
คือได้เร็วๆนี่แหละมันได้คือหลาย
ครับปู
ได้ก็แบ่งครึ่งกับปู่
มือวันคือ16เนาะ
ครับ
จ้า
วันคือ15ไปร่ำข้าวแล้วว่า วันคือ16มือโขกมือมัน วันนี้วันที่8พรุ่งนี้วันที่9เนาะ
ครับ
จ้า
ไปกลับได้ไปกลับได้เด้อ
มื้ออื่นมันบ่ปู
มาแล้วก็ต้องกลับกลับแล้วก็มามาแล้วก็กลับ
ครับผม
มาเยี่ยมยามถามข่าวกันเนาะ
ครับ
คือพี่คือน้องกันเนาะลูกเนาะ
ครับ
คือพี่คือน้องนั่นล่ะ
พี่น้องบ่ปู่
มันกลับไปกลับได้คือเก่าแม่นบอก เพราะฉะนั้นลูกร้านคือนี่คือเจรณาช่วงนี้เข้าพรรษานะลูกนะยังไม่ลาพระเจ้า บ่ท่านใดออกพรรษาลาพระเจ้าเดี๋ยวนี้กำลังเข้าพรรษา ผู้รักคนกะบ่ท่านใดมือโฉกมือรากมือโฉกมือไม้จงพิจารณาการกินการท่านจะของผอมแล้วลูกเด้อ
ครับปู่
เฮาเฮือเข้าฉางเฮาจังใดนะถ้าเรามีแต่ได้ไม่กินไม่ทาน กินไปมันก็หมดไป มันกลับมามือแล้วแม่บอกดึง
ครับปู่
คือคนนี่แล้วมือจะหาไว้บัดคือเลย หาไว้แล้วต่อไปเช่าหาแม่บอก
ครับ
กูมือแล้วกูกินไปเรื่อยๆกินไปกินมาเงินแสนเงินไรยังเหมือนเดิม
ครับปู่
คนเฮาต้องกินแล้วก็ต้องหาคือการทำบุญคือกัน เฮาให้เท่านี้ บาทนี้ว่าเจ้าของท่านแล้วบ่ท่านได้
ครับปู่
เท่าท่าน มันก็เหมือนฉันกูว่าแม่บอกคือกินบุญเก่าหลายมันก็เหมือนเป็นนะ
ครับปู่
แม่น
บุญไม่บ่สั่งกินแต่บุญเก่าก็เหมือนเด้อลูกเด้อผู้รักคนกับมือบุญสั่งตั้งแต่ชาติปางก่อน ร้อนมาเกิดชาตินี่กินบุญเก่าก็เหมือนไปคือเก่า ข้าเฮาบ่คือบ่สั่งไปเรื่อยนะลูกเนาะ
ครับ
บุญมันก็ไม่เกิดบารมีก็ไม่เกิดนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้อยู่กับเจ้าของเหตุเจ้าของสั่งนะลูกเด้อ ได้โชคได้ราบได้โชคได้หมาได้ละมือนี่ก็ได้ มือแรงก็คือได้อยู่2 ทุ่มครึ่ง พญาเต่าก็คือว่นถือเวียนอยู่นี่นะ
พญาเต่าบ่ปู่
เพิ่นบ่ทันหนีนะ
ครับ
บ่ทันหนีก็อยู่บ้านเลขที่เก่าคือเก่าตัว
ครับปู่
แม่นบ่ทันอยู่
จ้าปู่
ครับ
รถกับบ่ทันขึ้นมือนี่คือขึ้นมืออื่นรถก็ได้
รถสิขึ้นมื้ออื่นบ่ปู่
คือเอาขั้นบักเบนไปส่งบ่ เปลี่ยนขั้น บ่คือขั้นเก่าแล้วยืม
ครับปู่
โอ้ยเนาะมากี่โรงชมยืมคือว่าคือขั้นเก่าทำฉากขึ้นหนังเพิ่นว่า เปลี่ยนคันใหม่คือนะพรุ่งนี้นะ รู้จักไหมว่าคือคันไหนยืม
คันไหนครับปู่อีแหล่บ่ปู่
ไม่ค่ะ
คันขาวบ่จ้าปู่
No
คันน้องหญิง
No
<laughs>
คันของใคร
รถตู้บ่ปู่
No อีกแล้ว
คัน
ไม่จะ No
น้องยิ้มมาจ้าปู่
ของยืมว่า No คือกัน
ของบ่เสี่ยเอกไล่
บ่เหมือน
คิดว่าก็ได้
จังได๋เนาะบัด
ว่าใส่แตงโมแล้วปู่
มอใช้อีหยังแต่โมมาคือห่าง
ของหนักหน่อยครับ
โอ้ประกาศเขียนหรอก คือมอแต่ใช้ขั้นเขียวดีว่าน้อง
คันเขียว
ว่าคืออุ้มไหมว่าขั้นคือขั้นเขียว
7909
909
ไหวไหมอุ้มไหวไหม
ไว้จ้ะ
ไหวครับปู่ไหวครับ
ไว้จ้ะปู่
ขั้นอุ้มไหวก็คือขั้นเขียว
ครับ
คันเขียวแม่นบ่ปู่
เนาะโอเคบ่
ครับปู่โอเคครับ
ครับปู่
โอเคเนาะ
ครับ
ครับ
ผู้ใดคือขับบัน
ยิ้มก็ได้ครับ
เยี่ยมบ่
ครับ
อย่าให้พอหลุดมือนะ
ครับปู่
ป้าคือเขาบอกแค่เอกอุ้มบ่
ครับผม
ครับผม
อย่าทำหล่นนะ
ครับ
อย่าทำหกนะอย่าทำหกนะบักเขืออื่นนะมันจะเสียหายหลายแสนนะ
ครับปู่
ขั้นเฮ็ดหกนะเสียหายหลายแสนเด้อ
ครับ
ไปจักโมงล่ะปู่
จะบอกให้ฮะ
เดี๋ยวให้เอาไปจักโมง
พรุ่งนี้บ่
ครับ
ครับ
เอากระเริ่มเตรียมตัวได้แบบนี้ละ
โอ้
เนาะ
ใส่แต่เดี๋ยวนี้เลย
เติมน้ำมันได้เลย
ครับปู่
สงสัยว่าขั้นนี้น้ำมันจะหมดแล้วขั้นว่าเติมหมดเครื่องข้างแท้แน่นอน
อืม
ครับปู่
อืม
เดี๋ยวหาเงินให้ไปเติมน้ำมันกันเด้อว่า มือบ่รออือนั่งกองกอง อันนี้ว่ามือ อันนี้มือบ่นอนเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ บ่มือ มันคือบ่มือเหรอมึงอ่ะคือ
อืม
อันนี้มือบ่มือ อันนี้บ่มือ ขาย
ต้นมะขามเด้อปู่
ไม่มือบ่มือเลยบ่มือ เออนี่ถึงแล้วถึงแล้ว
เห็นแล้วบัด
อืม
ถึงแล้วถึงแล้ว
ครับปู่
อืม
บ่เหมือนนะ บ่ใช่นะ อ้าว เว้ย
<laughs>
เอาเหรียญมาลองเบิ่งดู
เรียนมาลงมือ
เมื่อคือเติมน้ำมันได้บ่มันตึงนั่งนั่งเนาะ มาดูคือ ได้หรือ
ไอ้เยี่ยม
เหรียญบาท
เอาเติมน้ำมัน18 บาท
18 บาท
28 บาท
นับ18ให้บักเขืออื่น
อืม
นี่แหละคือเติมน้ำมันว่า ไปกลับเลยนะ
ครับ
ครับปู่
แต่ว่าพ่อไม่แน่ หาเบิ่งแล้วบ่มือ บ่มือไง
ครับปู่
อืม
18บักเขืออื่น
ครับปู่
เติมให้เต็มถังไปเลยนะ
ครับ
โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคครับปู่
18ไปกลับได้แค่นี้จบข่าว
ครับปู่
เติม18เข้าใจ
ครับ
ครับ
เนี่ยเห็นว่าเงินพอมึงเป็นอะไรเว้ยมือทุกรุ่นมา
อืม
ครับ
มือทุกรุ่น บ่งากบ่ค่าเนาะ ป้าเธอบอกแค่เออคือได้หนักแท้
เอ้ยขึ้นหนักปู่
ได้หนักเติบละ
อืม
ขั้นเขียวเขียวเห็นบ่
ครับปู่
จอดอยู่นั่นล่ะ
โอ้
จอดอยู่ห่าง
ข้าวเขียวๆขนาดนั้น
ขั้นเขียวเขียวจอดอยู่ห่าง
สวัสดีบ้านน้องหญิงบ่ปู่
อ้าวก็จอดอยู่ทั้งขาหัวเลยนะ
6161ว่ะ
บ่แม่นมอเตอร์ไซค์ 7909
มอเตอร์ไซค์เห็นบ่ ว่ะ บ่
อืม
ตั้งแต่คือบอกว่าระวังหก
จ้าปู่
ระวังมันหล่น
เห็นบ่
เก้ากับหกตัวเดียวกัน
ขั้นเก่าๆนั่นสงสัยมันว่า
ครับปู่
บ่ขี่มันเก่าว่ะ ไผคือไปหาขี่รถเก่าไป
ครับปู่
คือมันก็ใช่
ครับ
คือลมชมวิวไงวะ
โอ้ กินลมชมวิว
เปลี่ยนบรรยากาศจักหน้อย มันบ่ลืม
ครับปู่
มื้อนี้ขี่รถเบนซ์ มื้ออื่นขี่มอเตอร์ไซค์ เท่บ่พอเท่
เท่ครับ
บ่ธรรมดาเลย
ครับปู่
เออ แปลกแปลกบ่ลืม
แปลกครับปู่
แปลกเนาะ
ครับ
เออ ฮอดมื้ออื่นสิเปลี่ยนบ่นี่พ่อ บ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยน
คือคันเขียวมอเตอร์ไซค์เด้อ
ครับปู่
ปู่สิบ่ย้านบ่เจ้า
ย้านเฮ็ดหยังเฮ็ดถนัด แต่ย่างก็ยังย่างเนาะ
เสี่ยเอกตกใจอะ ปู่ยื่นขาออกมา
คือไปตกใจ
ยันยิ้ม
ยังเกินหลัง
ลืมผัดคือว่าผู้ใดมาหงุมหลังกู อยากหงุมหลังผัดคือหอมแก้มลืมไหม บ่เอาพ่อบ่เอาว่ะ หามือถือก็แล้วกันเนาะโอเคเนาะ
จ้ะ
ครับ ครับ
เอาให้ลูกหลานมือโชคมือลาภมือโชคมือหมาน สุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา เจริญเจริญลูก
สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ